เกิดเหตุสลดรถตู้เลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์วัยรุ่นอายุ 23 ปี เสียชีวิต รถตู้หนีลอยนวล เมื่อเวลา 18:40 น.ของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 พันตำรวจตรียานภัฒน์มาลัย สารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุ บริเวณช่องเขาประปา ถนนสายรอบเกาะสมุย หมู่ที่ 2 ตำบลหน้าเมือง เกิดเหตุระหว่างรถจักรยานยนต์ชนกับรถตู้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1ราย โดยกล้องวงจรปิดเทศบาลนครเกาะสมุย สามารถบันทึกภาพขณะเกิดเหตุได้ หลังรับแจ้งเหตุพันตำรวจตรียานภัฒน์มาลัย สารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลเกาะสมุย เร่งเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบ ที่เกิดเหตุครอบครัวผู้เสียชีวิตต่างเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว จากการสอบถามทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนายณฐีธรใจมุ่ง อายุ 23 ปี ชาวตำบลหน้าเมือง อยู่ในสภาพนอนเสียชีวิต บริเวณริมถนนฝั่งตำบลหน้าเมือง จากภาพวงจรปิดพบว่ารถตู้สีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียน ได้ขับมาจากสามแยกหน้าเมือง ตำบลหน้าเมือง เมื่อขับมาถึงบริเวณด้านหน้าโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ BYD รถตู้ได้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าโชว์รูมรถดังกล่าว ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 100 สีน้ำเงิน มีนายณฐีธรใจมุ่ง ขับขึ้นมาจากสามแยกสาเกต เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านหลังจากเลิกงาน โดยรถได้พุ่งชนกับรถตู้ที่กลับรถอย่างกระทันหันทำให้นายณฐีธรใจมุ่ง เบรกรถไม่ทันทำให้เกิดเหตุดังกล่าว หลังจากเกิดเหตุรถตู้คันดังกล่าวได้ขับหลบหนี ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ไล่ภาพวงจรปิด เพื่อติดตามตัวคนขับรถตู้ดังกล่าวมาดำเนินคดีต่อไป
ดูจากกล้องครับ ตอนที่เห็นก็รถตู้มาจากฝั่งหน้าเมือง มอเตอร์ไซค์มาจากฝั่งสะเกต รถตู้ได้เลี้ยวเข้า BYD รถมอเตอร์ไซค์ก็มาก็ เต็มๆครับ
แล้วรถตู้ไปไหนครับ
อันนี้ผมไม่ทราบครับตอนมาไม่เห็นนะครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย